กลับสวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง TV มินิไบค์นะครับผมวันนี้อยู่ที่ Yamaha Rider ครับอุดรธานีนะครับ ใครว่างๆก็เข้ามาดูรถของมอเตอร์ไซค์ Yamaha หลายๆคันได้เลยนะครับ อยากเบิ่งกันได้กะเขาเบิ่ง วันนี้เราอยู่กับพี่แมนนะ
ครับผมเซลแมนคนเดิมคนดีมั้งครับผม
นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า เจ้า MT07 กับ R7 เนี่ย มีชิ้นไหนที่มันใส่ด้วยกันได้ และอันไหนที่มันต่างกัน แล้วมันมีความใกล้เคียงกันตรงไหนบ้าง ตรงนี้ดีกว่า
นะครับเบื้องต้น
ครับผม
ก็ หนึ่งแหละความต่างก็ด้วยเรื่องสรีระเนาะเป็น naked กับสปอร์ต
ครับผม ใช่
เริ่มมาตั้งแต่ เอาตั้งแต่ยังไงดีล่ะ
เอาที่มันต่างกันเอาแบบหลักๆดีกว่าพี่
เอาหลักๆเนาะ
หลัก
หลักๆก็จะเป็น ปั๊ม
ๆปั๊มใช่ไหม ปั๊มตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรพี่เป็นกล่องแล้วพี่
บน อันนี้ก็ มันเป็นกระปุกน้ำมัน
กระปุกน้ำมันแต่ว่าเป็น Brembo เหมือนกัน
เป็นโบ้ครับตัวเบรกก็เป็นโบ้เหมือนกัน
เป็น Brembo แต่ถ้าเป็น R7 R7 จะเป็นอันนี้เขาเรียกอะไรครับปั๊มลอยไหมพี่
ใช่ครับ เป็นหมุด
เป็นหมุดปั๊มลอยนะฮะเป็น Brembo เหมือนกันแต่ว่าได้
เลย ครับผม
Brembo ทั้งสองตัวนะ
ใช่ครับผม
แต่ปั๊มจะต่างกัน
ใช่
เป็นกระปุกกับปั๊มลอย
แล้วก็ไล่ลงมาตั้งแต่ก็มาเรื่องโช้คเนาะ
ครับโช้คหน้า
โช้คหน้ายังเป็นแบบ หัวกลับอยู่ อะไรเป็น upside down
Upside down
นะครับ แล้วก็
ตัวนี้ก็
ถ้าเป็น MT07 เนาะจะปรับไม่ได้
อ๋อตัวนี้เขาคือเป็นค่าโรงงานมาเลย
ใช่ครับผม
จะปรับไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับส่วนของR7 จะเป็นปรับได้เนาะทั้งหมดจะน่าจะประมาณ14
ครับ14ผมครับ14
14 ช่วง
14
14 ระยะนะครับแล้วก็ ไล่ลงมาเป็น เบรกล่างเนาะ
ล่าง
ปั๊มล่างตัวนี้จะได้ radial mount ของ Brembo C Pod
โอเคครับ
นะครับ
ส่วนตัวนั้น
ส่วนตรงนู้นก็เป็นของตาดาวปกตินะครับ
แต่ตัวนี้เป็นแบบไม่ใช่ radial mount ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ๋อจะเป็นเขาเรียกอันนี้อะไรพี่
มันเป็น
สอง pot หรือเปล่า
ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นตาดาวนะเหมือนกันแต่ว่าตัวนู้นจะได้
สอง pot ใช่ไหม
radial mount มา
โอเคครับรอเลย
นะครับ
R7
ส่วนเรื่องการจูนกล่องแรงม้าอะไรแน่นอนต้องเป็น R7 ที่
ที่มีต่าง
ได้มาเยอะกว่า
โอเคครับ
นะครับ ถึงจะเป็นเครื่อง CP2 เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้จะแตกต่างกันเยอะเลย
อืม แล้วอย่างตัวนั้นจะแรง torque มากกว่าไหมพี่
แรง torque มากกว่าไหม R7 torque เยอะกว่านะ
เยอะกว่าอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม
R7 จะ torque เยอะกว่า แล้วก็ เราไล่มาถึงช่วง ท่อเนาะ
ท่อ
ท่อเนี่ยถ้าเราเอาไปเปลี่ยนท่อเราสามารถใช้ได้กับของ 07 เลย
ร่วมกันได้
ร่วมกันได้ครับผม
แต่ท่อเดิมไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าผมมองดูแล้วแหละทั้งสองคันนะฮะ
มัน
ผมรู้สึกว่าต่างกันเยอะเลยฮะ
ถ้าเป็น
ใส่ไม่ได้
ฟูของ 07 สามารถเอามาใส่ R7 ได้เลย
โอเคครับ
นะครับ แล้วก็ไล่มาก็จะเป็นท้าย
ไอสั้นผมว่าของแต่งน่าจะใส่ด้วยกันได้
ใส่ด้วยกันได้ครับผม ท้ายเนี่ยใส่ด้วยกันได้นะกับ 07
ใส่ได้นะครับลองไปหาดูของ07มาเทียบดูได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนเบื้องต้น
แล้วก็
โช้
โช้คหลังนะพี่
คหลังนะโช้คหลังเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
ปรับได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมปรับได้เหมือนกันนะ แล้วก็กระทุ้งเบรกก็เป็นของ Brembo เหมือนกัน
โอเคครับหลายคนก็น่าจะรู้อยู่เนาะเป็นเบมโบ้เหมือนกัน
นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของจอเนี่ยก็คนละแบบนะครับคนละแบบกัน
ตัวนี้จะจอคล้ายๆ
R1
R1 นะพี่แต่ตัวนี้
ใช่ครับผม
มันของมันเองเนาะมันทรงของมันเอง
ใช่ครับผม
แต่ทรงอย่างนี้ผมเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ตัวเดิมแล้วพี่
ใช่ ตัวเดิมจะมีปุ่มเนาะแต่ตัวใหม่นี่จะมาอยู่ที่ประกับ
ใช่ครับเจอตัวใหม่ ใช่ครับ
แล้วก็เราก็จะไล่มาเรื่องของ องศาของการวาง โช้คนะครับ ตัวนี้องศาจะชัดกว่า
อ่า อ๋อตัวนี้จะชันกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ มันทำให้การเลี้ยวโค้งเนี่ยง่ายกว่า
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับตัว R10 นะตัวนี้จะง่ายกว่าครับผม
อืม
แล้วก็ แรง torque เนี่ยไม่ต้องพูดถึงดีดแน่นอน
นะครับผม
นะครับ
เน้นถามผมได้ฮะเรื่องขับ <laughs> ผมรู้อยู่
ถามเจ้าของช่องได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของช่อง จัดไปแล้วหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ก็ยัง มีโปรให้เรื่อยๆอยู่นะ
มีโปรให้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับผมยังมีโปรให้เรื่อยๆอยู่ส่วน เจ้าของช่องอยากสอบถามเรื่องไหน
อ่าผมอยากรู้ว่าระหว่างตัวนี้กับตัวนี้อันไหนสูงกว่ากันนะอยากให้พี่ขึ้นให้ดูก่อนก็ได้
ตัวนี้จะเตี้ยกว่า
อ๋อเตี้ยกว่าเยอะเนาะ
นะครับผมตัวนี้จะประมาณ80นะครับ ประมาณ80
นี่นะ
เป็นเท้า
เนี่ยเท้าเต็มพื้นเลยนะ
ครับผมประมาณ80 ส่วนตัวนี้
หลายคนก็น่าจะรู้ความสูงพี่แมนแล้วนะ
นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยจะประมาณ83.5
อืมนิดนึง
นิดนึง
ขย่งขึ้นนิดเดียว
ขยับนิดนึงนิดนึง
นิดเดียวฮะไม่ได้ต่างอะไรกันมากสูง165บวกขี่ได้
นิดเดียวนะครับ สบายครับผม
ครับสบาย
สบายเลย ส่วนสีดำนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่
ครับผมสีดำมาแล้วนะครับที่ศูนย์มีสีดำ
ได้ครับผม
สีดำกับสีน้ำเงินใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับมีครบให้ทั้งสองสีเลยแล้วก็ ส่วน 07 เนี่ยเราก็มีทั้งสองสีเหมือนกันนะครับ
โอเคครับ
แล้วเขาทำไมถามว่าส่วนมากก็จะมีคนถามแบบว่าเฮ้ยทำไม R7 กับ 07ทำไมราคาแตกต่างกันเยอะ
ราคาต่างกันเยอะครับพี่
หนึ่งนะครับ เอาด้วยวัสดุเลยวัสดุนะครับ วัสดุในการติดมากับตัวรถเนี่ย แน่นอนว่า R7 เนี่ยเขาทำมาเพื่อเป็นR Series ก็คือ Racing Series นะครับ
ไล่เบาด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ เป็น Racing Series ซึ่งหนักกว่า 07 เพราะว่าหนึ่งเนี่ยด้วยมันการที่มัน full fairing
ใช่ครับ
นะครับ หนักกว่า 07 โลนิด
นิดเดียวนะพี่เนาะ
นิดๆครับ นิดๆแค่นั้นเอง ตัวนี้จะ 188 นะครับ หนัก 188 อันนี้รวมของเหลวแล้วนะ
อืม
เคลมเลยว่าเท่ากันกับตัว
R3 ไหมพี่น้ำหนักพอๆกันเลยว่า R3 แล้วผมดูนะ
พอๆกันกับ ดูคาตี้เนี่ยนะ พอๆกันกับค่ายแดงแล้วกัน พอๆกับค่ายแดงตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรได้ฮะได้
ได้เนาะ ออกสื่อได้เนาะ
ออกสื่อได้
โอเคโอเคโอเคนะครับ พอๆกันกับ
ดูคติ
รุ่นหนึ่ง
ดูคติประมาณนั้นแหละเออ
รุ่นหนึ่งของดูคาตี้แล้วกันนะโอเค
แต่ว่า ผมจับ R3 ตัวใหม่อ่ะมันก็พอๆกันน้ำหนัก
พอกันครับประมาณนี้
แต่ ตัวนี้อาจจะนิดเดียวฮะนิดนึง
ใช่ครับหนึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นสองสูบเนาะ
ใช่ฮะ
มันก็จะน้ำหนักเบา ลอง test ที่สนามจากอาจารย์เป็ดนะครับ อาจารย์ของ yamaha เราก็บอกว่ารับรองได้เลยว่าไม่ต่างกันกับ R10 แน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ
อาจจะ อาจจะตัวนั้นอาจจะมีแบบมัน class superbike ไปแล้วเนาะ
ตัว
R6
นู้นคือบางคนชอบเทียบไงว่าทำไมR6 ราคาเท่านั้นทำไม R7 ทำไมราคาเท่านี้
คือมันคนละคลาสกันอาจจะซีซีเยอะกว่าก็จริงแต่คนละคลาสกัน
มันคนราคา ใช่ครับมันคนละคลาสกันนะครับ
อ่า
ตอนนั้นจะเป็น sport replica เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นจะเป็น
ตัวนี้มันก็สปอร์ตอยู่แต่มันก็เป็นยัง sport racing เนาะยังไม่ replica ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ใช่ครับผมตัวนี้ก็ on track ได้ด้วย on road ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าตัวนู้นก็จะเป็นอีกคลาสหนึ่งที่สูงขึ้นไปหน่อย
โอเคครับ
นะครับ
ตัวนี้ R7 กับ 07 ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ 07 อยู่ที่ 289,000 บาทนะครับผม
289,000 บาทนะครับ
แล้วก็ มีส่วนลดให้ 38,000
โอ้เยอะเลย
นะครับ
เยอะเลย
ตอนนี้ 38,000 เลย
แล้ว R7 ครับ
แล้วส่วน R7 ตัวนี้จะอยู่ที่ 339,000 บาท มีส่วนลดให้ 26,000 นะครับผมฟรีประกันชั้นหนึ่งทะเบียนพรบ
อันนี้ก็ โอเคครับ
เรียบร้อยครบจบนะครับ
ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับความต่างของ 07 กับ R7 นะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็
แต่จริงๆมันเลือก MT7 เนี่ยกับ R7 ไอ้ R7 เออ
R7 ครับผม
ผมบอกว่าถ่อง
นะครับ ส่วนองศาในการ ขับนะครับ เทียบระหว่าง R7 R6 แล้วก็ RT นะครับผม RT จะสูงขึ้นมาประมาณ 2 นิ้วจาก R7
โอเคครับ
นะครับ ส่วนR6 จะต่ำลงกว่า R7 1 นิ้วนะครับ แต่ว่าการวางองศาตัวนี้จะยื่นไปข้างหลังมากกว่าทั้งสองรุ่นเลยนะครับ จะยื่นไปข้างหลังทำให้เราก้มเป็นสปอร์ต
มากกว่านิดนึง
นะครับ
แต่ก็พอๆกันแหละพี่
ครับผมนิดเดียว
ผมได้ไปลองจับ R6 ของพี่น็อตนะฮะ แกอยู่บ้านดงหนองโพ
ครับผม ครับผม
ได้ทดสอบเปลี่ยนกันขับ รู้ว่าพอๆกันนะ แล้วเจ้าของรถเขาก็บอกว่าพอๆกัน แทบไม่รู้สึกเพราะว่าพอเราขับไปแล้วอ่ะมันไม่ค่อยรู้สึก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าหากเราจอดอยู่มันรู้สึกได้ว่าตัวไหนต่ำตัวไหนเตี้ยกว่าครับ
ครับผมประมาณนั้นเลย ต่างกันนิดเดียวครับ ต่างกันนิดเดียว ส่วนที่ใครกำลัง สองจิตสองใจอยู่นะครับ ก็ ลองศึกษาข้อมูลดูอีกนิดนึง แล้วจะรู้ว่า R7 เรามีดีตรงไหน นะครับผม
ครับผม คือมันเห็นเป็นสองสูบมันไม่ใช่แค่สองสูบที่ธรรมดาแล้วครับ
มันไม่ใช่แค่ยกเครื่อง07มาใส่เฉยๆนะครับคือมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ
นะครับ
ต้อ งทดสอบขับ <laughs> ต้องรอ
เดี๋ยวฝากก็ด้วยนะครับผมสำหรับวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับผม
โอเคครับ
ที่จังหวัดอุดรของเรา Yamaha Rider Club อุดรธานีจะมีกิจกรรม Demo Day นะครับผม
ทดสอบขับรถ
ทดสอบขับรถในสนามนะครับ
โอเคครับ แล้วถ้าอย่างเขา มาทดสอบ R7 ใช่ไหมฮะ มันจะมี
มี
07 ให้ทดสอบไหมฮะ
07มี
อ๋อ
R7 นะครับ ผมจะได้เปรียบเทียบกันเนาะแล้วก็มีทั้ง T-Max T-Nelle 700 นะครับผมแล้วก็อาจจะมี
อ๋อจะเป็น
รุ่นอื่นๆแซมมา ไม่แน่ใจว่า R4 กับ R1 จะมาหรือเปล่า ต้องรออัปเดตกันอีกทีนะครับ
โอเค ก็คือ ต้องรออัปเดตอีกทีเนาะ
ครับผม
ก็วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะ หลักๆ วันนี้ก็จะเป็นสีดำนะ สีดำ
ส่วน ใครคอมเมนต์มาว่าอยากให้เจ้าของช่องทำอะไรตรงไหนอ่ะผมกับเจ้าของช่องยินดีนะครับผมเดี๋ยวจะลองทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะ
ได้ครับ ได้ทำไปเรื่อยๆครับผม
โอเคครับ
ผมกับพี่แมนก็ ไม่ผมมาป่วนแกมากกว่า
มาเลยครับผม
<laughs> ผมมาป่วนแกมากกว่า ครับผม เดี๋ยวพี่แมนก็ให้ความร่วมมือเสมอ
ครับผมครับ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่แมนมากๆนะครับผมก็ถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจกดแชร์ถ้าถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็อย่าลืมมาใช้บริการ Yamaha Rider นะ จังหวัดอุดรนะฮะ เอารถมาเซอร์วิสอะไรก็เอามาแล้วแต่ท่านแล้วกัน ก็ขอบคุณครับ